ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกันที่สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพครับ พอดีมาซ่อมรถ ก็เลยเห็นในรถโฟตอนตัวใหม่นี่ครับ ที่บริษัทออกมานี่ บริษัทก็เป็นตัวแทนจำหน่ายพร้อมนะครับ เปิดโชว์รูมเรียบร้อย เป็นรถนำเข้าจากจีนครับแต่ว่าก็สิมีโรงงานในไทยแล้วล่ะ คล้ายๆกับคล้ายๆกับว่าเพิ่นร่วมมือกัน สองประเทศ เยอรมันกับจีนครับเพราะว่ารถนี่มันติคล้ายๆรถยุโรปเลยครับ คล้ายๆรถของเยอรมันนะผสม อาจจะได้ลิขสิทธิ์มากก็ได้ครับซึ่งบริษัทก็ได้ขยายงานที่แล่นลาวโดยเฉพาะเลยครับรถมู่นี่ ลุยลาวอย่างเดียวเลยคิดว่าเป็นรถหางเปลือยครับแล่นปูนถุง แล่นเหล็กไปซั่นนะ เตรียมลุยงานในพศสองพันยี่สิบสองนี่แหละครับ รถ มู่นี่ก็สิบสองเกียร์ เป็นแบบเกียร์ไอออโต้ครับ แต่ว่าถ้าพวก สิบหกเกียร์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเลย กระจกก็ เลียนแบบมาจากยุโรปเลยเหรอครับลอกแบบมาเลยเหมือนรถยุโรปยังไงอย่างนั้นเลยครับ
ด้วย
รถดีนะครับว่ารถดีนะนี่
ดีเนี่ยก็ขับดีด้วย ขึ้นเขาพี่เออสบายใจ ไม่ต้องไปไล่วงไล่เกียร์ เหยียบอยากเอาเร็วก็เหยียบเอา <laughs> อยากเบาก็เหยียบนี้
ยอดเนาะ เขาว่ารถดีคนที่เขาเล่น
โอ้บอกดีเนี่ย
เป็นบริษัทอะไรนำเข้าเนี่ย
บริษัทอะไรนำเข้า
ของ ซีพี พ่อตนปะ
ของอะไรไม่รู้แต่ ของเราเป็นตัวแทนจำหน่าย
รุ่นนี้ที่ผมมีถุงลมครับ สี่ร้อยแรง เป็นไอ้มีดิบล็อกแล้วก็มีไอ้ ดีเอลพร้อมใส่น้ำ ทั้งสองอย่างเลย มันไอ้ สิบสองเกียร์ป่ะที
ครับป๋าแดงบอกสิบสองเกียร์ แล้วก็เออเดินหน้ามันก็มีแบบคล้ายๆ
เดินหน้าหลัง
slow อ่ะ
เออ
เป็นเดินหน้าเบาๆ
เออ
เออ
เดินเร็วแบบก็มี
เดินเร็วก็มี
เออ สิบสองเกียร์เดินหน้าเร็วเกี่ยร์เกียร์ออโต้
ใช ออโต้
กึ่ง manual
ถึง manual
manual ก็ได้
ครับ
เออแล้วเขาจะไปวิ่งอะไรตอนนี้
เขาจะไปวิ่ง อ่าวิ่งปูนที่ลาว
ที่เล่า
ใช่พื้นเรียบ
พื้นเรียบปูนที่ท่าแขกกันเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ที่นครพนมอ่ะ
ไฟเลี้ยวนี่ไม่ได้อยู่ข้างข้างขวาเหมือนรถไอ้ญี่ปุ่นนะครับ อยู่ข้างซ้ายไอ้ที่ตบไฟเลี้ยวนี่ มันกลับกันนะครับมันกลับ เบิ้งไอ้คอนโซลหน้าครับ กว้างย่างกว้างเลย ห้องนอนนี่ห้องห้องนอนนี่ ผมว่ายืนได้ ยืนใส่กางเกงได้เลยนี่
อ่าวิ่งปูนที่ลาว
ที่ลาว
ใช่พื้นเรียบ
พื้นเรียบปูนที่ท่าแขกกันเนี่ยที่
ใช่ครับใช่ใช่ที่นครพนมอ่ะ
ครับ เขาเปิดโชว์รูมเองได้เนาะ
ใช่ครับเขามีโชว์รูมเอง
ผมว่าจะเอาหางไปถอดไว้ตรงไอ้ แท่นนิมิตใหม่แหละแต่ว่าเขาว่าเปิดโชว์รูมแล้วก็เลยไม่กล้าเอาไป
ใช่ตอนนี้มันเป็นโชว์รูมแล้วและอีกอย่าง ที่นิมิตใหม่อ่ะมัน ตอนเนี้ย เราเอารถเข้าไปได้น้อยเพราะว่าเขาเอาหางมาจาก มาจากบ้านโป่งอ่ะสิบหาง
หางอะไรหางเรียบ
หางเรียบเนี่ยแหละครับหางกระดาษอ่ะ
อืม
เขาพอดีที่โน่นเขาเขาขอคืนที่มั้ง เขาก็เลยเอาหางมาไว้นี่สิบหาง
ครับในความรู้สึกของผมก็คิดว่าเป็นรถสวย น่าจะขับดีอยู่ แต่ว่าที่ว่า กินน้ำมันนั่น ผมสอบถามกับคนเพิ่นขับแล้วว่า สูสีกับรถญี่ปุ่นเลย บ่กินปานใดว่าซั่นแต่ว่าขอให้เหยียบเป็นว่าซั่นว่าหลายคนที่คอมเมนต์เข้ามาก็ว่ารถดีเด้ รถรุ่นนี้ดีอยู่ว่าซั่น ผมก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะในความรู้สึกของผม เพราะว่าขึ้นมานั่งเบิ่งแล้วโอ้ อลังการเลยตระการตาเลยล่ะ ระบบก็ใกล้เคียงกับรถยุโรปเลยผมเบิ่งแล้ว แต่ว่าพัฒนาไปอีกนี่สูสีกันเลยล่ะบ่ว่าไผเป็นไผเลย ผมก็ว่ามันเหมาะแก่การแล่นทางยาวๆไกลๆนะ ขึ้นเขา แต่ว่าถ้ามาแล่นระยะใกล้แล้วมันคือสิบ่คล่องปานใดดอก หัวมันใหญ่เหลือเกิน แต่ว่าสี่ร้อยแรงนี่ก็บ่ปานใดหัวบ่ใหญ่ปานใดครับคลิปนี้ก็มาเข้าอู่มาพ้อก็เลยรีวิวให้เบิ่งว่าบริษัทเพิ่นก็สิลุยเลยล่ะปีหน้าน่ะสองพันยี่สิบสองนี่ ลุยลาวเต็มที่เลยครับ